น้องแกะ เพื่อนจ้า พามาดูน้องแกะใกล้ๆกินหญ้าใหญ่เลยนะเห็นไหม เล็บใหญ่เลย เนี่ยหลังคาสีแดงสีแดงๆเนี่ย คอกของเขาจ้ะเขาอยู่ข้างในหน้าหนาว หน้าร้อนเขาก็จะปล่อยออกมาเห็นไหม กินหญ้าเล็มหญ้าจน เลี่ยมเลยแหละจ้ะเพื่อนจ้า สงสัยเขาเพิ่งตัด ขนมันไปเนาะเพื่อนๆเนาะมันเกรียนเลยนะ <laughs> ช่วงหน้าร้อนเนาะเขาก็ตัดได้สิเนาะเนาะเดี๋ยวมันก็งอกใหม่เนาะเดี๋ยวมันก็ยาวเนาะ น่ารักน่ารักนะเพื่อนนะ กินหญ้ากันใหญ่เลยเนาะ อยู่หลังโบสถ์จ้ะ เนาะ เดี๋ยวพาเพื่อนดูวิวรอบๆแถว ที่ Saosurin ดูนะ แถวแถวที่ Saosurin อยู่นั่นเพื่อนนะไปกันจ้ะ โอ้ยดูใครปลูกผัก ผักสลัดเขียวสวยงามมากเลยจ้ะผักสลัดโอ้โหงาม งามมากเลยเนาะ นี่ ช่วงหน้าร้อนจ้ะเนี่ย มีโต๊ะมีเก้าอี้ ไว้พักดูเพื่อนจ้าดู เขาปลูกดอกไม้สวยงามอู้สตรอเบอรี่ โอ้สตรอเบอรี่ลูกใหญ่มาก ดูสวยงามมากเลยจ้ะนู่น อันนั้นเป็นบ้านพักคนชราด้วยจ้ะนะใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วจ้ะเพื่อนจ้ะ ใกล้เสร็จแล้ว เขาทำใกล้เสร็จแล้วจ้ะ นู่น นี่จ้ะ ข้างล่าง Saosurin อยู่บนเขานะเพื่อน สวยงามมากจ้ะ อ๋อเดี๋ยว Saosurin นั่งเก้าอี้นี้ก่อนเนาะ เก้าอี้ตรงโน้นมีคนนั่งละเดี๋ยว Saosurin นั่งเก้าอี้นี้ก่อนจ้ะเพื่อนจ้ะ นู่นจ้ะโอ้ยเนาะ นู่น แดดดีมากเลยจ้ะ เนาะ สามสิบองศาแล้วจ้ะตอนนี้ เนี่ยถ้ามาอยู่ตรงแดดก็จะสามสิบองศา โอ้ยโทรศัพท์สาวรินเป็นอะไรไม่รู้เดี๋ยวมืดเดี๋ยว สว่างจ้ะเพื่อนจ๋าเนาะ เนี่ยถ้าสว่างอย่างเงี้ยมันก็ดูดีดูชัดเนาะเดี๋ยวมัน เป็นอะไรไม่รู้เดี๋ยวมันก็มืดเดี๋ยวมันก็สว่างจ้ะเพื่อนจ๋าเนี่ยเนี่ย นี่แหละจ้ะแถวแถว Saosurin อยู่เป็นอย่างนี้จ้ะ ภูเขาล้อมรอบเลยจ้ะ Saosurin อยู่บนเขาจ้ะ <laughs> นั่นข้างล่าง ตรงรถวิ่งนั่นก็จะเป็นถนนเมนหลักเนาะเพื่อนเนาะ เนี่ย อากาศดีสุดๆจ้ะต้นไม้เขียวขจีจ้ะเพื่อนจ๋าเนาะ โอ้ยมืดอีกละ อากาศดีมากจ้ะช่วงนี้ มาเด้อจ้ะใครจะมาเที่ยวเยอรมันนะมาเที่ยวช่วงเดือนเนี้ยเนี่ยยูนี่อ่ะ ยูนี่เนี่ยอากาศดีดียอมรับเลยจ้ะเพื่อนจ้ะ ยูนี่แล้วก็ยูรี่เนี่ย อากาศดีสุดๆเนาะ โอ้มืดอีกละ อัน นั้นเป็นบ้านพักคนชราใช่ไหมเพื่อนจ้ะ บ้านพักคนชราอันนี้เป็นเป็นเป็นเหมือนแบบ ไม่ได้แบบว่าอะไรเขาเรียกอะไรอันนี้เป็นแบบ มาเช่าอยู่เลยอะจ้ะ มาเช่ามันเป็นมันมันเขาเรียกว่าอะไรเป็นอพาร์ตเมนต์ เป็นเหมือนคอนโดคอนโดห้องหนึ่งอะเนาะ แล้วก็คนที่มีอายุแล้วเขาเกษียณแล้วแล้วเขาก็จะมีเงินเดือน เงินเดือนเยอะหน่อยเนาะที่เออเขาอยู่คนเดียวอะเนาะไอ้ลูกหลานก็ไม่ได้มาดูแลเนาะ แต่เขาก็มีเงินมากพอแล้วเขาก็จะมาเช่าคอนโดนี้แหละอยู่เนาะ ห้องมันก็จะมีห้องน้ำห้องครัวห้องอะไร เรียบร้อยอะแล้วก็จะมีคนดูแลจ้ะ เนี่ย ใหญ่จ้ะใหญ่จ้ะ กี่ชั้นไม่รู้สามสี่ห้าชั้นหนึ่งสองสามสี่ประมาณห้าชั้นนะเพื่อน เนาะ ดีมากจ้ะเนาะ ตอนนี้ Saosurin ก็ทำงานดูแลผู้สูงอายุเหมือนกันจ้ะ แต่ว่าขับรถไปดูแลผู้สูงอายุตามบ้านจ้ะเพื่อนจ้ะ ไป หาเขา แต่ละครั้งก็ประมาณบางคนก็ยี่สิบนาทีบางคนก็สามสิบนาที เงี้ยเช็ดตัวให้เขาเอายาไปให้เขาแล้วก็ ทำอาหารเช้าให้เขาอาหารเย็นให้เขาแล้วแต่ว่าเข้ากะเช้าและกะเย็นอะไรเงี้ยเพื่อน เนาะ บริษัทที่ Saosurin ทำอยู่มันมันมีหลายแผนกจ้ะเพื่อนจ้ะ แผนกทำทำความสะอาดก็มีแผนกส่งอาหารก็มีแผนก เอ่อ ดูแลเรื่องเกี่ยวกับเอกสารก็มีแล้วก็ ไปดูแล เขาตามบ้านจ้ะอย่างเช่น Saosurin ก็ขับรถไปดูแลเขาไปอาบน้ำให้เขา ทำอาหารเช้าให้เขาหรือว่าถ้าเขาเข้ากะเย็นก็ทำอาหารเย็นให้เขา อาหารเย็นใส่ชุดนอนให้เขาจ้ะเพื่อนจ้ะบางทีแขนเขาไม่ดี เนาะเขาก็จะใส่เสื้อผ้าเองไม่ได้อย่างเงี้ยเนี่ย Saosurin ก็ เนาะอยู่อย่างงี้ นี่วันนี้ Saosurin ก็ไปเข้ากะเช้ามา ก็เลิกงานมาแล้วจ้ะเนาะ นี่แหละจ้ะเพื่อนๆจ้ะ Saosurin อยู่ชนบทจ้ะชนบท นี่แหละชนบทที่แถวแถว Saosurin อยู่เนาะก็เป็น บรรยากาศประมาณนี้เนาะก็ถ่ายให้เพื่อนๆดูเนาะ ถ้าเพื่อนๆชอบเอ่อคลิปของ Saosurin ก็ ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจ เอ่อ ให้ Saosurin ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ